สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Gamo Diary นะครับสอนกินเที่ยว วันนี้เราอยู่ที่บางขุนเทียนชายทะเลนะครับผมตรงถนนพระราม2จะพามาทานอาหารร้านดังร้านหนึ่งนะครัวคุณอรซีฟู้ดนะครับฉายาของร้านนี้คืออะไร ถ้าไม่อร่อยเอาเงินคืนไปเลยเขาไม่คิดตังค์นะเพราะฉะนั้นครัวคุณออนเนี่ยเปิดตั้งแต่ 10 โมงนะครับถึง 3 ทุ่มนะตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงถนนเลียบทางด่วนชายทะเลนะบางขุนเทียนเพื่อนๆสามารถจอดรถหน้าร้านได้เลยนะครับมีที่จอดรถประมาณ100 ถึง 200 คันนะครับผมเวลาจอดรถเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็ทำการเดินเข้ามาในร้านได้เลยนะเพื่อนๆคราวนี้ตรงนี้มันใกล้กับไอ้ที่ชมปาโลมานะถ้าเพื่อนๆตรงไปนิดนึงก็ชมปาโลมาได้นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเมนูเด็ดร้านนี้มีอะไรบ้างนะครับเดินตามเข้ามาเลยนะก่อนจะไปดูนะฝากกดไลค์กด subscribe ช่องให้กับ Gamo Diary ด้วยนะครับสอนกินเที่ยวเจอกันนะ ลานจอดรถก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆมีที่จอดรถประมาณสัก100 คันได้แต่วันนี้คนเยอะมากนะเต็มแน่นเอียดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปในร้านแล้วนะเพื่อนๆเราจะมาดูกันว่าเฮ้ยรสชาติร้านนี้เป็นยังไงนะตามเข้ามาในร้านเลยนะครับครัวคุณออน นี่นะครับสภาพร้านของบรรยากาศร้านของครัวคุณออนเนาะก็จะมีจุดเช็คอินถ่ายรูปด้วยนะครับ จริงร้านครัวคุณออนเนี่ยเป็นร้านที่อร่อยมากนะครับเราไม่ได้เคยกินครัวคุณออนหรอกเราเคยกินอีกร้านหนึ่งชื่อว่าครัวคุณหน่อยแต่ตอนนี้ครัวคุณหน่อยปิดไปละปิดไม่ได้เป็นเพราะเจ๊งนะแต่สัญญาที่เขาหมดเขาก็เลยอพยพแม่ครัวจากครัวคุณหน่อยมาอยู่ที่ครัวคุณออนนะเขาก็มีพวกอาหารทะเลสดนะมีปูทะเลแบบนี้เลยนะครับ มีไซส์นี้นะเนี่ยแล้วให้ดูอีกไซส์หนึ่งรอแป๊บหนึ่งเพื่อนๆ โอ้ย ตัวเบ้อเร่อเลยไซส์นี้นะ ให้ดูใกล้ๆก่อน สดๆเลยป่ะปูม้าเนี่ย กระพงนะครับ ปลากระพงเนี่ย เนี่ยเขาจะมีบ่อเลี้ยงอยู่ข้างหน้าแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ อันนี้คือกุ้งแม่น้ำนะเพื่อนๆ โลละ900นะครับ อันนี้เมื่อกี้ถามพนักงานให้นะโลละ900ไซส์ประมาณนี้ให้ดูนิ้วโป้งก่อนนี่ เห็นป่ะ จริงๆมันตัวใหญ่มากเลยเพราะว่าผมไม่ได้หยิบเขาขึ้นมานะ ภาพบรรยากาศร้านดีมากแล้วก็มีดนตรีสดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มากับครอบครัว ผมว่าร้านนี้ตอบโจทย์เลยนะ ใครที่มากินกับครอบครัวถือว่าดีมากๆเลยครับ แล้วก็อากาศก็จริงๆมันไม่ร้อนมากนะ เพราะว่าเขาทำเหมือนเขาทำบ้านในตรงเนี้ยให้มันสูงกว่า แล้วลมทะเลมันใกล้ เนื่องจากมันใกล้บางขุนเทียนไงเพื่อนลมทะเลมันก็เลยแล้วแรงมาก ก็เย็นๆหน่อยนะครับ ให้ดูเมนูแรกก่อนนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือ ยำกุ้งใบชะครามเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนี่ยำกุ้งใบชะคราม ยำกุ้งใบชะครามนี่เห็นไหม เดี๋ยวจะลองคีบให้ดูนะเนี่ยชะครามเป็นอย่างนี้นะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมอยากให้โฟกัสก่อนแป๊บนึงนี่แล้วเขามีกุ้งยำเหมือนซอสกะทิแบบนี้มานะเขาเรียกยำกุ้งใบชะครามอย่างที่ก่อน อร่อย เมนูที่2นะนี่ตักมาให้แล้วนะครับ แกงส้ม หน่อไม้ดองไข่ปลาริวกิวส์ เห็นป่ะกลิ่นมะขามเปียกออกมาเลย หอม นะอันที่3เมนูที่3ปลากระพงสองใจนะนี่ ปลากระพงสองใจ ต้องซูมแบบนี้ฝั่งหนึ่งนะฮะซอสน้ำปลาเห็นป่ะฝั่งนี้คือซอสน้ำปลาอีกฝั่งหนึ่งเป็นราดพริก ชื่อเมนูนี้สาย ปลากระพงสองใจนะ390 บาทตัวนี้ตัวใหญ่มาก นะครับตัวใหญ่มาก เมนูต่อไป นี่ signature ของร้านนี้เลยฮะ กุ้งราดซอสกุ้งทอดราดซอสมะขาม หอมมากเลย นี่ให้ดูหน่อยนะสวยไหมได้มาทั้งหมด4ตัวใหญ่ตัวจัมโบ้นะแล้วก็ของเอาใจผู้ใหญ่บ้างมีแต่ของเด็กกันเมื่อกี้ ของเอาใจผู้ใหญ่นี่ปลาดุกทะเลผัดฉ่า ร้านนี้ผัดฉ่าสุดๆเลยนะแบบสุดยอดตุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะ กินแล้วแซบซ่าร้อนไปถึงไส้ติ่งนะนี่ ขออนุญาตชิมให้ดูแล้วนะครับ ไม่กินข้าวเหมือนเดิมนี่ ยำใบชะครามใครเคยกินใบชะครามบ้างมันจะมันๆคล้ายๆกับถั่วพูอ่ะ นี่ใบชะครามนะชิมเลย อร่อย อร่อยมาก
โลมากินกับอันนี้ก่อนก็ได้
รสชาติเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานเค็มนิดๆแล้วก็เนื่องจากใบชะครามมันจะมันๆอยู่แล้วเพื่อนๆมันจะอร่อยมากๆนะ เมนูที่2ที่ต้องชิมนะนี่
อ๋อรอปลาหมึกใช่ไหม
แกงส้มไข่ปลาริวกิวตอนนี้ปลาหมึกยังไม่มาส่งนะ นี่ ชิมมานะ
อืม
ต้องเป็นไข่พวงๆแบบนี้เลยนี่
เออก่อนโลมารอก่อนสิโลมายังไม่มี
พวงๆแบบนี้เลยเนี่ย
ได้
ไข่ปลากรุบๆอร่อย ดีงามมาก ต่อไปที่ต้องชิมต่อไปกุ้งราดซอสมะขาม กุ้งราดซอสมะขามหยิบมาก่อนนี่ นี่ดูไซส์ตัวกุ้งก่อนเมื่อกี้ไม่เห็นตัวกุ้งเห็นป่ะ ไซส์นี้นะ
แบงค์ตามนี้ไปยัง
ไซส์กุ้งนะอุ้ยอะไร ชิมก่อนเลย
แบงค์รีวิวยัง
ให้ดูกุ้งอีกรอบหนึ่งนี่ไซส์หูดู เป็นบรรพชนกุ้งนะ อันนี้หน้า4ตัวโลนะ5 โล อร่อย นี่นะ
เอานี้ก่อนไหมล่ะ
มายัง
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก รอเขาแป๊บนึงนะ
กุ้งหนึบมาก รสชาติซอสดีมาก เด็กชอบแน่เลยเนี่ย
ไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดเลยรสชาติอร่อยหวานหอมหวานมัน ต่อไปปลากระพงนะปลากระพง เมื่อกี้บอกแล้วใช่ปลากระพงจะมีสองฝั่งนะ ฝั่งที่เป็นน้ำปลากับฝั่งที่เป็นซอสพริกแล้วเขาก็จะมีน้ำจิ้มให้เดี๋ยวชิมฝั่งน้ำปลาก่อน
เรามากินกุ้งก่อนไหม
ไม่เผ็ด
เขาบอกว่าปลากระพงพวกนี้ต้องอร่อย ฝั่งที่เป็นน้ำปลาจะต้องหวานหวาน เค็มหวาน อร่อย ต่อไปฝั่งราดพริกนะ เนี่ย ราดพริกก็อร่อย รสชาติเดิมเลยแสดงว่าแม่ครัวคนเดิม อร่อยมาก ขอปลาดุกนิดนึงปลาดุกทะเลหน่อย ปลาดุกผัดฉ่าทะเลมา
นุมันจะมาแบบ นุก็มี
นี่เอาชิ้นเล็กๆพออย่าเผ็ดซ่าๆเนี่ย ชิมมานะ เครื่องแรงมาถึงไส้ติ่งเลย ไอ้กุ้งซอสเนี่ยอร่อยมากเลยนะ
กุ้งซอสอร่อยแล้วเรามากินกุ้งซอสเดี๋ยวมันไม่
กุ้งซอสอร่อยไม่เผ็ดเลยกุ้งซอสอร่อยมาก
มันไม่เผ็ด
เอามารอนะ
เด็กกินได้นะกุ้งซอสเนี่ย โหแล้วดูมันกุ้งเนี่ยมาให้ดูเพื่อนๆดูมันกุ้ง เห็นมันกุ้งป่ะอ๋อ
อ่ะปลาหมึกมาแล้วเหรอ
อย่างมันกุ้งเหรอ
ปลาหมึกมาแล้วลูกปลาหมึกนะ
ไหนได้เกือบกินกุ้งก็แล้ว
นี่ใช่ไหมโอเคมา
เกือบไปแล้ว
อยากกินปลาหมึกมาเอามาลูกมา
อีกเมนูนึงนะเพื่อนๆนี่ ของขึ้นชื่อ หมึกผัดไข่เค็มนะครับ นี่เห็นป่ะเนี่ย ซอสไข่เค็มเนี่ย เห็นป่ะ เดี๋ยวชิมให้ดูก่อนนะครับ ขออนุญาตชิมหมึกผัดไข่เค็มนะ นี่ เอาชิ้นเล็กๆพอ นี่ ชิมมานะ
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งด้วยนะอย่าลืม
อร่อยมากๆเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะลองรีวิวนั่งตรงนี้ดูนะเพื่อนๆนะ เขาบอกว่าน้ำหนักได้100 กิโล เสียวเว้ย เฮ้ยไอ ยุบไหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียว ไม่ขาด พอแล้วพอแล้วเสียวเสียวเสียว เดี๋ยวทุกคนสวัสดีครับเราจะพามาดูบรรยากาศนะของร้านครัวคุณออนซีฟู้ดเดี๋ยวพามาดูที่ถ่ายรูปก่อนเดินตามมาเลยเร็ว เห็นไหมร้านก็จะมี2โซนซ้ายขวาที่นั่งเยอะมากนะฮะแล้วก็จะมีแลนด์มาร์คเอาไว้ถ่ายรูปอย่างเงี้ย ชิงช้านะเดี๋ยวเรานั่งให้ดู เนี่ยพอถ่ายรูปก็จะนั่งถ่ายแบบนี้ได้เพื่อนเราก็สามารถมานั่งโล้ชิงช้าอย่างนี้ได้นะเนี่ย เพราะใครที่ชอบถ่ายรูปนะร้านนี้ตอบโจทย์เดี๋ยวพาไปอีกที่หนึ่งเดินตามมาเลย เนี่ยก็จะแบบ วิวสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวบ้านมัน นี่อันนี้ก็เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งไฟยังไม่เปิดเลยนะเพื่อนๆแต่ก็ขึ้นไปได้นะใครที่ข้อแข็งก็สามารถเดินตามมาได้นี่ แข็งแรงไม่ต้องห่วง นี่ เห็นป่ะ สวยใช่ป่ะ นี่ยิ้ม อ่ะลง แข็งแรงนะไม่เป็นไรเนี่ยผมน้ำหนัก90โลเนี่ยเดินขึ้นได้เลย เสียว แล้วก็เดินมาอีกโซนหนึ่งด้วยครับ นี่นะ เนี่ยก็จะมีโซนแบบนี้นะครับมีน้องแมวให้เล่นด้วย เนี่ยก็จะมีแบบ แลนด์มาร์คถ่ายรูปแบบนี้เลยเพื่อนๆใครที่ชอบแนวนี้นะเดินตามมาได้เลย แข็งแรงไหมทดสอบก่อนขึ้น โยกนิดหน่อยอย่างนี้ มีอาการสั่นเล็กๆเหมือนลมมันแรงอ่ะแต่แข็งแรงแหละไม่ล้มหรอก ไง เดินตามมานะคือที่ถ่ายรูปเยอะมาก นี่ก็จะชัก ชันจังเลยแต่ชักภาพประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ รีวิวค่าอาหารนะครับที่กินไปวันนี้ทั้งหมดกับข้าว 1 2 3 4 5 6 7 8 อย่างนะ 1,860 บาทก็ไม่แรงเพราะว่ามันเป็นราคาอาหารทะเลนะ สามารถโอนได้นะครับใช้บัตรเครดิตไม่ได้ใช่ไหม บัตรเครดิตไม่ได้โอนได้อย่างเดียวนะ
ได้ค่ะ
บัตรเครดิตก็ได้ด้วยเหรอ
ครับผม
บัตรเครดิตก็
เก่งมีหอยมาแบงค์
ร้านอาหารคุณออนนะครับรสชาติดีมากเลยให้ 4.5 คะแนนเต็ม 5 นะบรรยากาศให้เต็ม 10 ไปเลย เต็ม 10 ไปเลยบรรยากาศดีอากาศดีแล้วก็โรแมนติกมากใครที่มากับกินกับครอบครัวแนะนำมาที่นี่ได้นะครัวคุณออนซีฟู้ดถนนบางขุนเทียนนะเลียบชายทะเลบางขุนเทียนพระราม 2นะครับเป็นหนึ่งในร้านอาหารที่ควรจะต้องปักหมุด save เอาไว้นะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับฮะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย